ก็บ่แม่นแค่วิญญาณคนตายอย่างเดียวเนาะ
พบกับตัวอย่างภาพยนตร์สยองขวัญที่ร่วมกันสร้างระหว่างไทยและเกาหลีในร่างทรง หนังตะลุง Hot News ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงหรือ The Medium ฮะเป็นผลงานการร่วมกันสร้างระหว่าง Northern Cross นะฮะกับ Showbox จากเกาหลีใต้ครับและ GDH 559 ของประเทศไทยครับได้มีการร่วมโปรเจกต์นี้กันผ่านฝีมือการกำกับของโต้งบรรจงปีสันธนกุลฮะที่เคยฝากผลงานไว้อย่างพี่มากพระโขนงและเป็นผู้ร่วมกำกับในชัตเตอร์กดติดวิญญาณภายใต้การควบคุมงานสร้างของ NaHongJin จาก The Wailing นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงฮะเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งฮะที่อยู่ในภาคอีสานของประเทศไทยครับที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยฮะจะสืบทอดหน้าที่การเป็นร่างทรงต่อๆกันมาฮะแต่แล้วกับมีดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่เข้ามาในครอบครัวร่างทรงครอบครัวนี้ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าวิญญาณดวงนี้เนี่ยจะเป็นวิญญาณดวงที่ดูแล้วจะไม่ใช่วิญญาณที่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ สำหรับประเทศไทยของเราแล้วนะฮะน่าจะคุ้นชินกับเรื่องของการทรงเจ้าเข้าผีเข้าทรงร่างทรงใบ้หวยไสยศาสตร์มนต์ดำหรือแม้แต่เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในแต่ละพื้นที่กันดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจากตัวอย่างที่ได้ดูตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ตีแผ่รูปแบบของร่างทรงหรือรูปแบบของพิธีกรรมในพื้นที่ต่างๆภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีรูปแบบการทรงเจ้าการเข้าทรงแบบไหนกันบ้างนะฮะลักษณะเนี่ยดูแล้วน่าจะคล้ายๆแบบสารคดีซะส่วนใหญ่แต่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าติดตามมากๆเพราะว่าคนไทยอย่างเราๆครับเมื่อได้มีการร่วมกันสร้างงานจากทางเกาหลีแล้วเนี่ยคุณภาพเนี่ยจะอัพไปอีกระดับหนึ่งครับแล้วก็จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์ที่น่าจับตามองของประชาชนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงนะฮะมีความเป็นไปได้สูงมากที่ภาพยนตร์เนี่ยจะได้เข้าฉายในโปรแกรม Midnight ของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานครับที่จะจัดในช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้ฮะขณะที่การฉายทั่วไปเนี่ยจะเข้าฉายที่ประเทศเกาหลีใต้ในช่วงเดือนกรกฎาคมเหมือนกันครับและก็ตามมาด้วยจะเข้าฉายในประเทศไทยเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมครับภาพยนตร์เนี่ยได้ถูกซื้อไปฉายที่ฝรั่งเศสแล้วนะฮะในบริษัทที่ชื่อว่า The Joker ที่ดูแลและจัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่อง Parasite และ The Handmaiden มาก่อนหน้านี้ครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์สยองขวัญนะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นผีเป็นตัวเป็นตนซะทีเดียวนะแต่ สำหรับเนื้อเรื่องที่มีความหลอนปนไปด้วยกับความวังเวงบนบรรยากาศแบบนี้ครับทำให้เรื่องร่างทรงเนี่ยฮะน่าติดตามและก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ ไม่แน่ว่าบางทีตอนที่เราดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่อาจจะมีพลังงานบางอย่างนั่งดูอยู่ข้างๆเราด้วยก็เป็นได้
มึงเป็นไผ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel